สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ เจ ที เค จุฑาเครื่องครัวนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสินค้าใหม่ๆมาเยอะแยะเลยนะคะ เตรียมไว้สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ทักมาในแชทในไลน์และในเฟซเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะที่จะอัปเดตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะวันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะบอกว่าของเรานะคะก็จะมีขนส่งด้วยนะเราเปิดขนส่ง Eagle Cruise Express นะคะคือรับส่งสินค้าโดยแฟลชนะคะแล้วก็อ๋อลูกค้าส่วนมากนะคะก็สั่งของมาเนี่ยค่ะเราก็ส่งถ้าไม่เยอะเราก็ส่งแฟลชนะตรงนี้จะเป็นลูกค้าจังหวัด กำแพงเพชรนะคะที่สั่งมา ลูกค้าอยู่ที่ไหนทั่วประเทศนะคะสั่งมาได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลูกค้ากำแพงเพชรนะคะ สั่งมานะคะ เนี่ยค่ะเราก็เตรียมจัดส่งนะคะโดยแฟลชนะคะ เนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่ลูกค้าคลิกสั่งมาคุณลูกค้าหาอะไรคะ ส่งของได้เลยอ๋อได้ จะลองแก๊สกับกะละมังเนาะ คุณป้ามาร้านหนูกี่ครั้งแล้วคะนี่ นี่หนูสัมภาษณ์หน่อย มาหลายครั้งแล้วใช่ไหม ทำไมถึงมาร้านนี้คะ วันนี้สัมภาษณ์ลูกค้าทุกเจ้าเลย อ่า
ขายถูกจ้า
นี่คุณป้าบอกขายถูกนะคะ ก็เลยมาเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ซื้อสินค้าหน้าร้านนะคะ แล้วก็คุณป้าคะหาอะไรถามได้นะคะ เข้ามาดูก่อนได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีนะคะ ลูกค้าหลากหลายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หาอะไรคะ หาอะไรไม่เจอถามได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวถามพนักงานได้ เดินดูก่อนนะคะ ลูกค้าบอกเดินดูก่อน ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณพี่ขาหาอะไรไม่เจอถามได้นะคะ นี่ ก็ ก็จะมีลูกค้านะคะ เข้ามาเรื่อยๆ คุณป้าหาอะไรคะ ปากกาดินสอล็อกนี้ค่ะ เครื่องเขียนนะคะ เชิญคุณป้าล็อกนี้เลยนะคะ จะเป็นปากกากับเครื่องเขียนนะคะ เนี่ยค่ะ มุมนี้เลยซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยจะเป็นปากกากับเครื่องเขียนนะคะ ลองเลือกดูนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ารีวิวหน่อยไลฟ์สดอยู่ ช่วยคอมเมนต์ร้านเจ๊หน่อย อ๋อ สวัสดีค่ะ มากี่ครั้งแล้วคะ
อ๋อมาบ่อยค่ะ
มาบ่อยใช่ไหมคะเอ่อ
ค่ะ
ทำไมเลือกร้าน เจทีเค จุฑาเครื่องครัวตรงนี้คะ
มันหาง่ายค่ะ แล้วก็ถูกด้วย
นี่ลูกค้าบอกหาของง่ายแล้วก็ถูกด้วย จัดของเป็นระบบระเบียบเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เครื่องเขียนเราก็มุมนึง เครื่องมือช่าง ตรงนี้เครื่องมือช่างก็อีกมุมนึง
ใช่ค่ะ
แล้วก็พลาสติกก็จะอยู่บ้านหลังนู้นอีกมุมนึง
ใช่ค่ะ
ก็คือเลือกง่ายเลยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เป็นลูกค้าประจำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกดไลค์กดแชร์ในเฟซด้วยนะ เฟซชื่อจุฑาเครื่องครัว
ค่ะค่ะค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
มีเนาะ แล้วสมทรงจุฑาภิรักษ์อ่ะ ก็คือติดตามด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ได้อะไรอ่ะ
เอาได้หลายอย่างค่ะ
ได้หลายอย่าง ได้เสื่อน้ำมันนะคะ เนี่ย ลอง ลองดูลูกค้าได้เสื่อน้ำมันเนาะ ตรงนี้พี่ผู้ชายชอบลายไหนอ่ะ เรียกไว้แล้ว นี่มาแบบคู่เลยนะคะ แพ็คคู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ร้านเราก็จะมีสินค้าหลากหลายเลยนะคะ เห็นไหมว่า อ๋อ ร้านเราของครบจบที่เดียว ลูกค้าก็จะเข้ามาเยอะเลยนะคะ เสื่อน้ำมันเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ เสื่อน้ำมันเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะ ติ๊กชุดใหม่ที่สั่งไปมายังเหรอ เดี๋ยวต้องตามเซลล์แล้วตอนนี้ของส่งมาไม่ทันเลย สั่งไปตั้งหลายวันยังไม่มาเหรอ โอ้
ของคุณเจี๊ยบ สั่งตรงไรพื้นน่ะเดี๋ยวมานับไปแกเลย
อ๋อก็จองหมดแล้ว
จองแล้ว
โอ้ที่
เจ็บจอง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรเรียก
จะได้ไม่เหงา
ติ๊กเดี๋ยววันนี้ให้พี่สุโทรตามคุณโชติด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ
เจ็บสั่งห้าสิบหรืออะไรนี่แหละ
ค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเนี่ยค่ะลูกค้าก็บอกว่าชอบมาร้านเรา เจ ที เค นะคะเรียงของนะคะเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะก็เป็นหมวดเป็นหมู่นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็แยกเลยนะคะพลาสติกเครื่องครัวเบตเตอร์เล็ตนะคะหรือพลาสติกชิ้นใหญ่ๆนะคะเราก็แยกไว้เลยนะคะตรงนี้นะคะเราก็มีช่อง YouTube นะคะให้คุณลูกค้าไปติดตามนะคะช่อง เจ ที เค แบ่งปันนะคะลูกค้านะคะน้องพลอยไปติดตามด้วยนะคะพี่ณรงค์ไปติดตามด้วยสวัสดีค่ะพี่ณรงค์นะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีคุณนิกนะคะสวัสดีทุกคนแล้วทีนี้นะคะทางร้านเรานะคะมีช่องนะคะ เจ ที เค แบ่งปันนะคะซึ่งตอนนี้ได้ผลตอบรับจากลูกค้าออนไลน์เยอะมากนะคะทุกคนบอกว่ารู้จักร้านเรานะคะจาก ช่อง YouTube นะคะทีนี้นะคะก็ฝากลูกค้าที่เข้าไปดูช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะร้านเรานะคะจะมีนะคะตากล้องประจำร้านเลยนะคะร้านเรานะคะมีตัวแทนจำหน่ายนะคะตอนนี้รุ่นหนึ่งนะคะ เจ ที เค รุ่นหนึ่งไปโพสต์ขายแฟรนไชส์เพื่อนๆที่เห็นน้องๆไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะคะสามารถเห็น เจ ที เค แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่สมทรงนะคะกำลังแบ่งปันให้น้องๆนะคะมีรายได้อีกช่องทางโดยการแชร์แฟรนไชส์ธุรกิจทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะซึ่งตัวแทนนะคะทำงานดีมากเลย เจ ที เค รุ่นหนึ่งนะคะไปโพสต์ไปแชร์จนน้องแอดมินตอบแทบไม่ทันเลยนะคะตอนนี้นะคะก็เลยบอกว่าเรานะคะประกาศรับแอดมินเพิ่มนะคะตอนนี้เราต้องประกาศรับแอดมินเพิ่มนะคะแล้วก็สินค้าร้านเรานะคะเยอะหลากหลายนะ ตรงนี้นะคะลูกค้าร้านเราจะมาแบบต่อเนื่องหลากหลายนะคะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแก่ลูกค้าประจำ
แกว่าให้ใส่ร้านเดียวกันก็ได้ สวัสดีค่ะ ร้านเจทีเคจุฑาเครื่องครัวนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากได้อะไรก็มาซื้อของใช้ในครัวเรือนที่นี่นะคะ
นี่คือ
ครบทุกอย่างเลยค่ะ
นี่นี่คือพนักงานร้านเราพนักงานดีเด่นนะคนเนี้ย คนนี้คือทำงานเสมอต้นเสมอปลายนะคะเมื่อปีใหม่เป็นพนักงานดีเด่นเลยใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวรีวิวหน่อยเอามาทำงานที่ร้านเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย
ก็รู้สึกดีค่ะ เจ้าของร้านใจดีค่ะ
<laughs> เอากล้องไหนดี
เพื่อนอยู่เพื่อนก็เป็นกันเองด้วยค่ะ
<laughs> จุ๋มจุ๋มตอนนั้นจุ๋มเต้นเพลงไอ้นี้นี่
โอ้โหจำไม่ได้แล้วค่ะ
เพลงเพลงอะไรโบจ้าเจนจ้าน่ะที่เต้ยอยู่อ่ะ ตอนนี้นะคะ เจ ที เค เรากำลังกำลังจะแต่งเพลงเนาะแต่งเพลงประจำร้าน เจ ที เค เดี๋ยวเราจะให้พนักงานร้านเรานะคะมาเต้นแล้วก็มาโปรโมทเพลงนะคะตอนนี้อาจารย์อะไรนะแต่งให้อยู่